ชุดซีทรูสุดปังกับแต้วณฐพร ไม่ซูมไม่ได้แล้วแต้วณฐพรกับชุดตาข่ายอย่างโหดแย่งซีนทั้งงาน ทำเอาบรรดาช่างภาพสื่อมวลชนกดชัตเตอร์รัวๆกันแทบไม่ทันเลยทีเดียว สำหรับการปรากฏตัวของนางเอกซุปตาร์แต้วณฐพรเตมีรักษ์ในงานเปิดวิกสามเบสบียอนด์ ณ รอยัลพารากอนฮอลล์ ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะความสวยสะพรึงของเครื่องหน้าผมจัดเต็มในชุดคอสตูมที่เธอเลือกมาชวนให้ว้าวไม่แพ้กันเลย โดยเฉพาะดีไซน์ท่อนบนซึ่งเป็นชุดตาข่ายซีทรูเผยให้เห็นผิวออร่าสรีระรูปร่างเป๊ะปังเวอร์ แถมลีลาการโพสท่าของแต้วณฐพรก็ยังสุดปัง จนต้องชูป้ายไฟให้คะแนน สิบ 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 ไปเลย งานนี้ต้องปรบมือให้กับความมีวินัยในการดูแลตัวเองของแต้วณฐพร